โรงเรียนบ้านหนองแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม โรงเรียนบ้านหนองแดง ตั้งอยู่บ้านหนองแดง หมู่ที่เจ็ด ตำบลกุดโบด อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา นำโดยนายทวีศักดิ์พันธนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแดง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สิบหก คน พนักงานราชการ สาม คน และครูอัตราจ้าง สาม คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านหนองแดง กายาดี วจีสดใส ใส่ใจจิตอาสา เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านหนองแดง โรงเรียนดี น่าอยู่ น่าเรียน ภาคเพียรพัฒนา พันธกิจ หนึ่ง มุ่งจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ให้สามารถอ่านเขียน คิดเลขได้ ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสาร ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเลิศทางวิชาการและงานอาชีพ สอง พัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ โดยเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล สาม พัฒนาครูและบุคลากรให้เป็นครูมืออาชีพ เป็นทีมงานที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ สี่ พัฒนาภูมิทัศน์ให้สะอาด น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า พัฒนาระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการบริหารจัดการศึกษา หก สร้างเสริมระเบียบวินัย ปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน สนับสนุนการจัดการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียน พัฒนาเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา เจ็ด พัฒนานักเรียนให้มีความตระหนักอนุรักษ์ดนตรีไทย และสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย และยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่มาตรฐานสากล ปรัชญาของโรงเรียน ยึดมั่นคุณธรรม น้อมนำคุณภาพ เสริมสร้างคุณประโยชน์ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผลประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเจ็ด บจุดสี่สอง ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบหกจุดสองศูนย์ ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สามสิบหกจุดเก้าห้า ซึ่งสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสังกัดสพฐ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สามสิบสองจุดสามสาม ผลงานของผู้เรียน รางวัลเหรียญทอง การประกวดละครประวัติศาสตร์ ป หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ป สี่ ถึง ป หก ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับชาติ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับชาติ รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ป หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันคิดเลขเร็ว ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวดภาพยนตร์สั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดละครประวัติศาสตร์ ป หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเขียนภาพจิตรกรรมไทยสีเอกรงค์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบแห้ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษา โครงการเพชรอุทัยชิงถ้วยครั้งที่ห้า จังหวัดอุทัยธานี รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษา โครงการเพชรอุทัยชิงถ้วยครั้งที่ห้า จังหวัดอุทัยธานี รางวัลแปดเหรียญทอง สองเหรียญเงิน แปดเหรียญทองแดง การแข่งขันสูตรคูณ คิดเลขเร็ว เอ แมท และซูโดกุที่บุรีรัมย์ ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่หก ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนมีพฤติกรรมเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนดคือ ดี เก่ง มีสุข ภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณี รวมทั้งภูมิปัญญาไทย มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งเสริมความสัมพันธ์ ความร่วมมือกับชุมชน ในการพัฒนาการศึกษา คณะครูมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทำงานร่วมกันเป็นทีม และมีการบริหารจัดการ โดยทุกคนมีส่วนร่วม โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชนที่มีความเข้มแข็ง มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ โดยได้คิดได้รวบรวมความรู้ และลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการสอน และแผน ไอ อี พี เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ให้สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล